นี่กูนี่จะตีนเหยียบหน้ามึงนะเพื่อนไม่ได้ไงเพื่อนเนี่ยเพื่อน
โกรธ
แหกหูแหกตาดูซะบ้างหลับหูหลับตากันหน้าตรงตีน เป็นอะไรเป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตังกู
ยอดระวังเดี๋ยวนี้
ข้าจะตีสักอย่างตาย อะไร ไม่ใช่หรอกถ้าใช่ต้องมีลูกยิ้ม ขาดทุนซะแล้ว
สรุปว่านี่ของกูนะอันเนี้ย
เป็นของกู
ไม่ใช่นี่แม่หลวงยิ้มให้กู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่อยู่จริง โอ้โห
อย่าไปทำนะเดี๋ยวไฟพัง เดี๋ยวความดัน
กระโดดตีแม่งสองตีนเลย
เฮ้ย
สามทีเลย
เฮ้ยโหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีกสองทีไป
โอ้โห
ตามแล้ว
เออต่อไปนะตามให้ซะเอวตามให้ซะเอว
เออ เออไม่ใช่โดดยางไอ้เวร
กระหม่อมฉันไปนอนที่ไหน
สาธุ ขอให้พ่อ
โหยโหลดยังไม่ทันเลย
อยู่ดีมีสุข
มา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 ขึ้นเชิญเธอก่อน
พี่
ยอดหน้ายืดเฮ้ยยอดระวังเดี๋ยวนี้ ยอดระวังเพื่อนยอด ยอดระวังเพื่อน
พี่
ไอ้ยอดระวังเพื่อนยอด ไอ้ยอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยอดระวัง ไอ้ยอดมึงดีดมากเลยนะ ไอ้ยอด
ไม่
ไอ้ยอดมันอยู่เฉยๆแล้วนะ
ตังกู ที่จับไปเนี่ยที่ข้าจะตีสักอย่างตาย อะไร ไม่ใช่หรอกถ้าใช่ต้องมีลูกยิ้ม
นี่ไง
ก็นี้มันไม่มี
อ๋อมีใบเดียว
วางใช่ไหมจ๊ะ ฆ่ามันเลยมันอยากตายจ้ะ
เฮ้ยไม่ได้
นี่เห็นไหมเนี่ย
เอาไงดีดวงใจดวงใจ
โทนเดียวกันเนี่ยแปะได้
เสด็จพ่อ
ดวงใจสนธยา เออ
กลับไปเถอะเพคะ
ทุกคนฟังคำเราให้ดี หากใคร ช่วยพวกเรากลับสุโขทัยได้ กลับไปถึงสุโขทัยเดี๋ยวให้แต่งงานกับดวงใจ
โอเคไหมคะไอ้ยอดได้หรอมา
ระวังตัวด้วย เฮ้ย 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 สนธยาระวังนะ ได้ยังวะ
ขาดทุนซะแล้ว
เฮ้ย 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 เฮ้ยสนธยาระวัง โอ้ เฮ้ย โอ้โห เนี่ยทำผิดกับครูบาอาจารย์ พ่อแก่เทซะกระเด็นเลย
เฮ้ย
โอ้มันฟันแรงนะ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่ของจริงนี่หว่า
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาไม่เอาไม่อยู่จริง โอ้โห
อย่าไปทำมันเดี๋ยวไฟพัง
โอ้ไม่ห่วงมันเลย
เดี๋ยวความดัน
โอ้ยเก็บเบาหวาน
บาบาไม่ต้องห่วงเจ้าฉันจัดการเอง
เฮ้ยดูเพื่อนมึงดิ
ขอหนักๆอยากได้
เออ
หนักเฮ้ย
หนักๆมา
เอา
ฝาทีนึงนะ
หนักไม่พอฉันเอาเอง
เฮ้ย
หนักนี่
ไปแล้ว
เฮ้ยไปซักปอกก่อนไปไป ฮะ เข้ามา
เสด็จพ่อ
ไปซักบอกทำไม
ไม่ต้องทำมันเดี๋ยวให้ลูกมันเยี่ยวลบหลัง
เสด็จพ่ออย่าไปเลยไหมคะ
ระวังตัวด้วย
อย่าทำอะไรเสด็จพ่อหญิงเลยนะ
เฮ้ย เล็กน้อยไม่เป็นไร
แต่ยอดหน้า
เฮ้ย
แหมเตะสักไกลเลยนะ ดีมากเลยสนธยา
เฮ้ยไหนคนเข้ามาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ยอดบอกเนี่ย
ไม่ได้ซะแล้ว
สนธยาอยา นั่นมันเพื่อนเราเฮ้ย อุ้ยเดี๋ยวสะเทือน
ยี่
ใจเย็นใจเย็น
อ้าว
กูนี่จะตีนเหยียบหน้ามึงนะ
อย่าไปเหยียบ
เพื่อนไม่ได้ไง เพื่อนเนี่ยเพื่อน
โอ้โหมึงโกรธจริง
แหกหูแหกตาดูซะบ้าง หลับหูหลับตากันน่าสงตีน
ใจเย็นยอดใจเย็น
อ้าว
เป็นอะไรเป็นอะไร
เฮ้ย เฮ้ยนั่นลุงป๊อกลุงป๊อก
ปะโถ
มึงนี่พักนี้ลมร้อนนะแต่
ไอ้ยืด แล้วมายืนตรงนี้ทำไมกันนึกว่าพูดแสนหวี
กูคุมเชิง
เออ มึงนี่ไป ไป ไป ไอ้พวกแสนหวี ถ้าพวกมึงแน่จริงเก่งจริงแล้วก็เฮ้ยยกพวกกลับมาอีกใช่ไหมกลับมาเลยไป ไป ไป
โอ้โห
ไป
เฮ้ย นี่
นี่
โอ้โห ฟิตนะขนาดนี้
สุดยอด
เข้ามา
สรุปว่านี่ของกูนะอันเนี้ย
ไอ้ของกู
ไม่ใช่นี่แม่หลวงยิ้มให้กู
ช่างสังเกตนะมึงนะ
แค่สามใบ
ขอบคุณครับ
อันนี้ห้าร้อย
ถ้าเกิดมึงอยากได้คืน มึงเอาสามร้อยมาเลย
ได้กำไรตอนไหนวะเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
นั่นไง
เห็นไหม
โกงจนงงอะ เรื่องหน้า เป็นโกงไหม
อยู่นี่อยู่นี่
เออ
แล้วนี่
เออแค่นั้นแหละ
สนธยา
สามร้อยมาห้าร้อยไป
สนธยามาเอารางวัลก่อนเร็ว
นี่
กำที่ดีกว่ากำตด
แหมมันก็ได้อยู่แล้วนะ
ไอ้แสนหมี
เออเฮ้ยไปทำอะไรมามันขึ้นขนาดนี้
ขอบคุณครับ
ไอ้พวงแสนหวี
เออ
มันจะรู้ไหมไอ้สนธยาได้เกือบจะแสนบาทอยู่แล้ว
เกิดรางวัล
มันเดินรับตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย
แล้วของเราไปไหนไม่เหลือหดแค่นั้น
เออไอ้พวกนี้มันทุกเล่นลิเกไม่ห่วงคนอื่น
เออทำไมอ่ะ
รับแล้วรับเล่ารับแล้วหนี
อืม มึงก็รับอยู่นะ
ก็รับเปอร์เซ็นต์
เออ เออขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้ลูกอันนี้กินได้ไหมจ๊ะ
เอ้ย ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ของกินลูกลูกบอลลูกแก้ว
มันยังไม่สุกใช่ไหม
ไม่ใช่
หญิงว่าทุกคนรีบไปจากที่นี่ดีไหมจ๊ะ
เฮ้ย
ขอเดชะ
แม่ฮึกเหิมจริงๆเลย
มันสุดยอดเลยนะ
เออ
เมื่อกี้นี้พระองค์ทรงตรัสว่าอะไรนะ
เอ้าเราบอกว่าถ้าหากใครก็ได้ พาพวกเรากลับสุโขทัยปลอดภัยกลับไปถึงสุโขทัยเนี่ยเดี๋ยวให้แต่งงานกับดวงใจ
รับรางวัลก่อน รับรางวัลก่อน
นี่ มึงรู้จักคุณสนธยาน้อยไปซะแล้ว
เขาจะวิ่งหนีมาแล้วเนี่ย
นั่นหนีตกใจหนีไปแล้ว แม่งอะไรวะนี่ลิเกคืนนี้โกลาหลก็เพิ่มมา
เฮ้ยตกใจหมดเลย เออเราบอกไว้จริงๆอ๋อ
แล้วพูดจริงหรือพูดเล่นน่ะ
เราพูดเล่นกันเลย
มึงไบโพล่าป่ะ
มันเปลี่ยนอารมณ์ง่ายจังวะ
ถ้ามึงดูสิมีตัวอะไรตายแถวนี้ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
มึงร้องไห้ยังไงเนี่ย
เออ
ปากเออปาก
กูอยากตายว่ะ
โอ้ย
ห้ามหรอก
พระองค์ท่านมันหงอยไปแล้วว่ายังไงพูดจริงหรือพูดเล่นเอาไง
นี่ที่พูดทุกคำเนี่ยเป็นกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำที่พูดไปคือความจริงแป๊ะ โอ้ย
ไอ้ชาติแม่ง
โอ้โห
ถ้ามึงกลับมามึงเจอเข่าคู่กูแน่
ยังไง กระโดดตีแม่งสองตีเลย
เฮ้ย
สามทีเลย
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อีกสองทีไป
โอ้โห
ตายตามแล้ว
เออต่อไปนะตามแม่ซะเอว
เออเออ เออ ไม่ใช่โดดยางไอ้เวร มึงนี่เล่นถ้าเคยตัวนะ
เฮ้ยอะไร นั่นครับ
โอ้
ใจก่อน
สิบตัวแตกหมดแล้วใช่ไหม
จะบอกฉันจะได้แต่งงานกับดวงใจ
อันเดียวนะกูเนี่ยเขาบอก
ก็กินเข้าไปสิแน่นสิ
อันชี
อ๋อเหรอ เราพูดจริงสนธยา
จริงเหรอพี่ยักษ์
เรารู้ความจริงหมดแล้วว่าสนธยากับดวงใจเป็นคนรักกัน
แล้วราชบุตรรู้ได้ยังไงว่ากระหม่อมฉันกับดวงใจเป็นแฟนกันเหรอพี่
ขอโทษตอนที่เดินไปรับรางวัลแอบดูลูกตรงเนี้ย
ฮะ
นั่นแหละ
แม่ดูลูก
ก็อยากรู้เป็นอะไร ดูหุ่นแล้วน่ารักด้วยนะหน้าหน้าชะงนมากเลย
โอ้ เดี๋ยวก็เวรกรรมตามทันหรอกราชบุตร
ทำไม
แอบดูลูกแล้วเดี๋ยวก็เมียแอบดูโทรศัพท์บ้างหรอก
ไม่มีหรอก
เจอแน่
ล้างเครื่องหมดแล้ว เฮ้ยมึงเป็นอะไรหนาเนี่ยมาแก้ผ้าอะไรตรงนี้เนี่ยเฮ้ย โอ้โห
มีอะไรให้ช่วยก็บอก
สนธยา
ไม่ยากค่ะ
กลับไปรอเลยเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวได้เดี๋ยวจัดงานให้
แน่แล้วไม่ยากค่ะบอกฉันจะได้แต่งงานกับดวงใจจริงๆเหรอ
พูดความจริงนะ
อ่ะแล้วพระองค์ท่านจะแต่งงานกับใครพี่ค่ะ
นั่นสิพี่ยากค่ะเพราะกระหม่อมฉันแต่งกับดวงใจซะแล้ว
เออ
ฮะ
เดี๋ยว จะแต่งกับคนแถวนี้แหละ
เฮ้ย นี่ราชบุตรจะแต่งงานกับเมียตัวเองเหรอพี่ยากค่ะ
เฮ้ย
แต่งงานกับคนที่เพิ่งเจอเหรอพระเจ้าค่ะ
ใช่
อ่า
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย
นี่แหละเดี๋ยวอยู่ตรงนี้แหละไปเลยเตรียมตัว
จริงเหรอ
รีบกลับนะจ๊ะ
ตามไป
นี่สเปคเลยเหรอ
โอ้นี่เขามีบุญที่สุดแล้ว
รีบกลับก่อนบ้านจะแตกนะจ๊ะ ไปจ้าเชิญเลยจ้ะ
เขารู้ว่าเราจะยุมัน
ยุให้รักกัน
ยุให้แตก
โชคดีนะ
กระหม่อมฉันไปนอนที่วัดนะพี่ยักษ์ค่ะ
สาธุ ขอให้พ่อ
โอ้ยรู้ยังไม่ทันเลย
อยู่ดีมีสุข
ไปแล้วไป ดู นิวฟ้า